พี่โอกาสราเมงแชมเปี้ยนของเขานะคะ
เดี๋ยวลูกเห็นนะ
ก็คือว่าพี่ชมพู่สั่งนะคะ แต่พี่โอกินนะคะ แล้วก็บอกว่าจะกินหมดเหรอ นี่นะคะ
ชิมก่อน
พี่โอกับราเมงแชมเปี้ยนนะคะ
ร้อนไหม เอาไหนกัน
โอป้านะคะ โอป้า
ร้อน
วันนี้เราพาโอป้ามากินยาโยอินะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลพิษณุโลกนะคะ
ไม่ใช่โอป้านะโอโอฮะ
นี่โอโอนะคะ อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยมากนะเนี่ย
นี่นะคะ
แต่เราไม่
ราเมงแชมเปี้ยนนะคะ ของสาขาที่นี่อร่อยมากนะคะ น้ำซุปคือแบบคือดีนะคะ
กินโชว์ลูกชายป่ะ
มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยมาก <laughs> อร่อยไหมคะ ไงคะ แซ่บไหมคะ
ครับ
โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้
บ๊ายบายครับ
ขอทานก่อนนะคะ บ๊ายบาย